สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ แจ็คคนลุยป่านะครับเดินทางเข้าไป ที่บ้านป่านะครับตอนนี้ผม ก็อยู่ในป่าดิบชื้นอีกแล้วนะครับนี่ ตอนนี้เนี่ย
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับอยู่กับเพื่อนตองนะครับนี่ตองอะไรครับ
อ๋องติดชอยปะ
<laughs> ตองคาเซ็นเตอร์นะครับ นะตั้งฉายาให้ใหม่นะครับ โอ้อากาศสดชื่นนะครับนะ จะไปแบกข้าวเปลือกนะครับทุกคนนะ เพราะว่า จะได้เอาข้าวเนี่ยไปกินที่บ้านนะครับ
ฮะ
มีใครรับซื้อ
มีโรงงาน
เขาทำ
ทางมาไกลเกินจะกลับหลัง
มันรกหน่อยนะตองช่วง
ลบ
ระวังบาดนะเนี่ย พวกนี้ใบ
นั่งเหนียวแล้ว
นางเหนียว
รุ่นนี้นั่งเหนียวแล้ว
โอ้โหรู้เรื่อง ใบมันคมมากนะพวกเนี้ยต้องคอยระวังเนี่ย มันก็จะรกๆหน่อยนะครับ ใส่เสื้อแขนยาวไว้นะ
พอก็ไม่ควรนะ
โอเค
ใช่ปะ ยังไงอะไรอยู่ในชีวิต อยู่ที่ว่ากระเพาะตัวบอกว่า
ก็ทางก็จะรกหน่อยนะครับทุกคน ไปตองไหวไหม
ไม่ครับ
ชิวๆใช่ไหมโอ้โหสุดยอด
คือครับ คุณป้าครับ
คนป่า
ไม่ได้เกิดในกรุงเทพครับ
โอเค มันไม่เกี่ยวนะ อยู่ไหนนะครับ มันอยู่ที่จิตใจนะ
ยอม
ผมว่ามันอยู่ที่จิตใจนะถ้าใจไปได้เนี่ยยังไงก็ไปถึงนะ
ถ้าใจมันรักก็ไปถึงครับ
แต่ถ้า <laughs> กำลังไม่ไหว
แต่ถ้าใจท้อแท้ก็
ถ้าใจรักก็กำลังไม่ไหวก็ไม่ได้นะครับ
ใช่
นี่ต้นอะไร
แล้วคุยว่ามึงก็
นี่ทุกคน เพื่อนต่องของผมเนี่ยถามว่านี่ต้นอะไรนะครับนี่ต้นใบเตยหนามนะครับที่
เขาเลยทักเป็นเสื้อเหรอ
ใช่ที่แม่ผมถักเป็นเสื้อเดี๋ยวไปถึงนู้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ
อ๋อ ครับ
มันจะมีผืนหนึ่งที่แม่ผมถักไว้นะครับ น่าจะผืนสองผืนแหละ นี่แบบ ใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับทำเป็นเสื่อนอนนะ
อืม
ไปต่อกันดีกว่า ไป
ครับ
ยังอีกไกล ครึ่งทางแล้วอีกนิดเดียว
นี่เปล่า
ประมาณครึ่งทางอะตรงเนี้ย
ฮะ
ข้างหน้าเนี่ยประมาณครึ่งทางตรงที่ มีที่กัน ครึ่งทางนะ <laughs> ก็ถ้าเดินไวไปก็บอกด้วย นะ
ครับ
หรือว่าจะเดินนำหน้าผม
เดี๋ยวตามไม่ทันนี่
เดี๋ยวตามไม่ทัน <laughs> ใช่เดี๋ยวตามผมไม่ทันนะ เพื่อนตองเนี่ย
เรื่องมึงอะตามกูไม่ทันนี่
อ๋อเดี๋ยวผมเนี่ยจะตามคุณไม่ทัน
ใช่ไง
โอ้เป็นงี้นี่เองได้
นำหน้า
นะ ก็ถ้าเดินไวไปก็บอกเด้อเดี๋ยวตามผมไม่ทันนะ ผมไม่ได้เดินบ่อยนะครับเพื่อนตองเนี่ยถ้าฝึกมาเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าเดินไวกว่าผมเป็น10 เท่านะครับคนนี้ ว้ายสดชื่น
โอ้ยลมแรงมากเลย
ไป เดินทาง นี่ทุกคนเมื่อกี้ เพื่อนตองคนนะครับของผมก็ถามว่านี่มัน
ดอก
ถ่ายดอกอะไรนะ ผมก็บอกไปนะครับว่าเป็นดอกเสือหมอบนะครับนี่น้อง
แล้วดอกเนี้ย
ดอกนั้นไม่รู้จักครับแต่อันเนี้ยเป็นเสือหมอบสรรพคุณเนี่ยเอาไว้ห้ามเลือดนะครับหลักๆเนี่ยเอาไว้ห้ามเลือดได้นะ
อันนี้ก็ถึงหมอบ
กระทิงหมอบไม่ใช่นะมันเสือหมอบไอ้นี่ไม่ใช่ไม่รู้จัก
กระทิงหมอบ
นี่ สรรพคุณเนี่ยคือเอาไว้ห้ามเลือดได้ นะเขาเนี่ยจะออกดอกช่วงเดือนธันวา คนสมัยก่อนเนี่ยคือไม่มีนาฬิกานะ
นิยมใช้กันนะ
ไม่ใช่เขาก็ดูแบบว่า ต้นไม้หรือว่าพืช
อ๋อพอเวลาดอกนี้ออก
จะเป็นช่วงเดือนธันวาเป็นช่วงหน้าหนาวนะ ก็ประมาณนั้นครับ
ไปถึงเป้าหมายแล้วครับ
ว่าไงนะ
เมื่อกี้เอาครึ่งทางนี้เอาครึ่งทาง อะไรวะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวใกล้ถึงแล้ว
นิดเดียวตลอดเลย
ครับผมอีกนิดเดียวครับ อีก10 นาทีถึง
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
เงาเป้าหมายมีไว้พุ่งชนโอเคครับผม เป็นไงบ้างคุณตอง
โอ้ยเหนื่อยเอาเรื่องครับ
เหนื่อยเอาเรื่องเลย โอ้โห
ใกล้ถึงจุดหมายยังครับ
จะถึงแล้วอีกนิดเดียวนะนู่นไงเห็นไหมเห็นกระต๊อบไหม
นิดเดียวต้องหลายรอบแล้วนะ
ทุกคนปลาซอยก็เดินทางขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
นี่ทำมั้ง
อะไรเนี่ย ไอ้ดำ โอ้ทีนี้จำกันได้แล้วอ่ะ
นี่ทำมั้ง
มันไปกลางคืนนี่จำไม่ได้ นี่ทุกคน ปลาซอยก็เดินทางขึ้นมาแล้วแบกข้าวสารมาด้วย
ขันใหญ่ก็
สุดยอดนะครับพันใหญ่ก็มาแล้ว อันนี้ร้อนจริงๆไม่เหนื่อยแต่ร้อนนะ
ไม่เหนื่อยแต่ร้อน
ผมว่าเหนื่อยเพราะว่ามันหนักนะครับทุกคน
这去了吗？
คือจากตรงนี้นะครับไป
โอ้มีท่อนอาทิตย์ด้วยนะวะ
จากตรงนี้ก็ไปบ้านก็ไม่ไกล ประมาณ500 เมตร
ดูท่อนอาทิตย์ดิ
อ๋อลุงชัยครับ
ไม่ใช่มาแล้วครับลุงท่อนอาทิตย์เรา
สวัสดีครับลุงชัย
สวัสดีครับ มองกล้องหน่อยครับ
นี่พันใหญ่ก็มาแล้ว
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินครับ
ไม่ต้องเขินนะ
เดี๋ยวปลามันดึง
พันใหญ่มาแล้วลุงชัยก็มาแล้วครับ
ไม่ใช่สู้เมียไม่ได้เมียว่าแบกของ30
เนี่ยสมบูรณ์
โลสู้มาไม่ได้
อ่า
ลูกชายจะยอมไหมลูกชายยอมไหม
ลุงชัยเหนื่อยไหมครับ
เอาน้ำมากินดิลูกชาย
ไม่เหนื่อยครับ
ระเบิดตรงนี้ แล้วประตูไม่ต้องเปิดนะมันเปิดช่องลมแล้วไง
ครับผม
เอาน้องเหมียวว่าไงน้องเหมียวร้อนนะ
นี่ทุกคนปลาซอยแบกข้าวสารมานะคือเยอะมากๆเนี่ย
ไอ้ เจ้าอะไรนะ
ประมาณ30 โลอ่ะประมาณแน่ๆแหละ30 โล หนักอันเนี้ยหนักจริง
ငါတို့ကြီးကကျဲပြီ
แบกอะไรมาครับ
ทุกอย่าง
แบกทุกอย่างเลย
เยอะเลยอ่ะ
อะไรบ้าง
ฟักทองผักกาดผักกูด
ผักกูดโอ้โหมีแต่ผักนะ
ถึงว่าบาวิวเลย
พริกสด
ไม่เหมือนบาซอยบาซอยแบ่งหนักกว่าเยอะ
เออนะ
ဒီထွေး
ดูแล้วเหนื่อยมากๆครับเนี่ย
เฮ้ยไอ้พี่ FC ต้องการน้ำพริกกี่บาทพริกแห้ง
พริกแห้ง <laughs> ไม่รู้ วันนั้นมีพี่ FC คนหนึ่งนะถามหาถึงพริกแห้งนะครับ
แต่พริกแห้ง
ไม่รู้ว่าต้องการอยู่หรือเปล่านะถ้าต้องการ
ปีนี้น้อยมาก
ปีนี้พริกน้อย
ถ้าต้องการก็คอมเมนต์มาได้นะครับทักมาได้
ไม่รู้มีเปล่าที่ไร่
ไม่อยู่ประมาณตากยังไม่แห้งเลย
ตักยังไม่แห้งนะ
ยัง
โอเค
แต่อีก2-3 วันอะ
อีก2-3 วันนะครับแดดไม่ดีนะ
ไป
เยอะ อะไรใช้ก็ตึง
ติดแต่ข้างเลย
เป็นไงบ้างคุณตอง
ก็
ชิวๆ
ชิวๆครับ
เหงื่อแตก <laughs> ชิเชียวเหงื่อแตก
ธรรมดาครับขึ้นเขาลงเขา
กินหมูเยอะไปหน่อยเราอะ
อืม
ลดหน่อยนะก็อ้วนอะ
พอดี พักนี้ไม่ค่อยได้เดินครับ
นะเหงื่อเข้าตาทุกคน
အပေနမီဟဲဒန်ဟဲဘနတဒိုတလာဥခဘနကိချိုနနမောဝိတတူနမနနေ
โอ้ลูกพิราบเลยหมด
มีปะตอง
ฟักทองมีลูก
ลูกนี่น่าจะ
หาลูกไว้แล้ว
แก่ยัง
มี
ကေဝီခေါ်တီတာ
คนที่ไหนมาใช้กับเบลอยู่
มาตายสัก10 ลูก
ทุย
เฮ้ยถ้า10 ลูกนี่ไปเอาที่นู่นดีกว่า
ทุกวันเนอะ
ကွန်
นิสัยไม่ดีครับหมาตัวนี้นิสัยไม่ดี
ဟို လေတ လေလီ ဟဲကီ လီဟဲကီဟဲ ကီ
ขี้ขโมยครับ
ขี้ขโมย
လမ ဒီဟ လာပါ
ไม่รักครับ
ขี้ขโมยเอกมา
ไม่รัก ขี้ขโมยไม่รัก <laughs> ไม่มีใครรักนะครับหมาตัวนี้ขี้ขโมยครับ
ခါကြမနာကြကြ
ชอบขโมยครับ
ကျဲ
ได้กี่เลย เออ ขวาขวา มาทางขวา ทุกคนตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึง บ้านป่าแล้ว เปิดหนักโอ้ มาทางขวา <laughs> ตามผมไม่ทันนะครับเพื่อนตองผมทุกคน ไม่มีใครอยู่นะ ป้าต้อยกับพรใหญ่ก็เปิด น้ำค้างไว้นะครับเนี่ย รดน้ำต้นไม้ต้นทุเรียนนะ ก็ต้นพริกนะครับ กลัวว่ามันจะแห้งนะครับทุกคน เพราะว่าต้นผักของเราเนี่ย เดี๋ยวมันจะเสียหายนะ อันนี้ เจ้าของน่าจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นหมาที่ไหนนะครับ ดูแล้วเหมือนจะถูกใจผมนะ บ้านเนี่ยไม่มีใครอยู่นะคือถ้าไม่มีใครอยู่เนี่ยเขาจะเอาบันไดแบบนี้นะครับ วางตั้ง อยู่แต่บุญรอดครับ บุญรอด มี โอ้โหเรียกปุ๊บมาปั๊บเลย จะอยู่แต่บุญรอดแล้วก็มีน้องไก่ด้วยนะครับ หนึ่งตัวนะนี่พริกแห้งครับ มีพริกแห้งอยู่นะ มีพริกแห้งครับ ผมมีไม่เยอะมากนะครับน่าจะ1 กิโลนะครับได้อยู่ พริกแห้งครับ เดี๋ยวผมเนี่ยลองเรียกเพื่อนผมดูก่อนไม่รู้ว่าไปไหนแล้ว คุณตองครับ คุณตอง เงียบไปแล้ว ที่บ้านก็ไม่มีใครอยู่นะครับก็เป็นมีแต่ไก่กับแมวนะครับที่อยู่เนี่ย ก็ เดี๋ยวลงไว้น่าจะวันเดียวนะครับวันสองวันแล้วก็ พันใหญ่กับปลาสร้อยก็น่าจะขึ้นมานะครับ บุญรอดโอ้มีอาหารแมวด้วยเนี่ย อาหารแมวไว้ให้นะครับ ไก่เนี่ยหากินเองได้นะ โอ้เป็นไงเพื่อนตองเหนื่อยไหมครับ
ก็ธรรมดานะครับที่ชิว
ธรรมดาเมื่อกี้ไปไหนมา
เมื่อกี้ลงไปนู่น
ลงไปโน่นเลยเหรอ
ไม่รอกันเลย
<laughs>
โอ้
เมื่อกี้ยังได้ยินเสียงเรียกอยู่นะทุกคนผมบอกให้มาทางขวานะครับน่าจะเข้าใจผิดหรือเปล่า
บ้า เข้าใจผิดดิ
เข้าใจผิดว่าเป็นทางซ้าย
เดินขึ้นไปนู่นมีถังอยู่
<laughs> มันมีทางแยกนะตรงนั้นนะก็ขอโทษนะครับขออภัยนะ มันผิดพลาดนิดหน่อยนะ
ก็จะไปถึงที่ยายอยู่อ่ะ
โอ้จะไปถึงบ้านยายเลย โอ้โหมันอีกไกลนะบ้านยายเนี่ย
ต้องเดินกลับมาเนี่ย หยุดเถินกลับมาอีกรอบนึงเนี่ย
ต้องยูเทิร์นกลับมานะครับ บ้านยายเนี่ยผมบอกแล้วเดินอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับจากนี่ไปนะคือระยะทางยังอีกไกลนะครับ โอเคเดี๋ยวขอตัว นะ นำนะครับ อุปกรณ์แบกของเรานะคอบานะครับ ใส่นะครับ ข้าวเปลือกก่อน เดี๋ยวตามเขาไม่ทันคิดว่าตามทันไหมตอง
ทันอยู่มั้ง
<laughs> ผมว่าไม่ทันอ่ะเพราะว่า
ทันแค่นี้
มัน 500 เมตรอ่ะ
มันนิดเดียว
แต่เขาเดินเรื่อยๆอ่ะ
อืม
นะก็ลองดูนะลองดูว่าจะทันหรือเปล่านะ
อืม
คนหนุ่มกับคนแก่ลองดูนะ
ก็ลองวัดดู
โอเคครับนะเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวก่อนทุกคน เดี๋ยวมันจะช้าไปมากกว่านี้นะครับ ข้างหลังบ้าน ยุงเข้า ใส่คอบาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพร้อมที่จะเดินทางกลับแล้ว เดี๋ยวเพื่อนตองของผมเนี่ย จะไปเก็บฟักทองด้วยทุกคนเดี๋ยวไปฟักนะครับ นะไปฟัก แม่นะฟักพ่อกับแม่นะครับ
ฝักพ่อฝากแม่
เพราะว่าแถวบ้านเราเนี่ยมันไม่มีขายนะฟักทองแบบนี้ตอง
ไม่มีครับ
มันเป็นฟักทองแบบ
ยาวเหมือน
ลูกวงลี
ฟักเลย
เหมือนฟัก
อืม
ใช่เป็นวงลีไม่ใช่วงกลมนะครับเป็นวงลีนะ แล้วรูปทรงมันเนี่ยแปลกๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนตองของผมนี่ก็ จะไปเก็บนะไปเก็บเลยเพื่อน ทุกคน ก็ไม่หนักมากประมาณสัก20กว่า20กิโลกรัม
ผมเข้าเลยเหรอ
คือผมก็ไม่ได้ผมก็ฮะ
อย่างนี้ได้ปะ
ได้แบบนั้นแหละเอาให้แบบว่า ได้ เนี่ยสอง หนึ่งสองสามเนี่ยเก็บลูกไหนไปก็ได้เก็บเลย
ไหนวะ
เนี่ยนู่นอ่ะเนี่ยนู่นอ่ะอ่อน เนี่ยมันจะอ่อนก็อร่อยมัน ฟักทองนี้มันจะมันมากอร่อย
ลูกนี้
ได้เก็บได้ลุงนั้นก็เก็บได้เก็บไปสักสองลูกวะ
อ่อนเหรอ
อ่อนก็อร่อยแบบผัดใส่หมูอร่อย
ถ้าแก่แล้วแก่มันน่าเอาอย่างนี้เป็นไง
แก่นี่เปลือกมันจะเหลืองอ้อยเลย มันจะไม่มีแก่หรอกแต่มันมีแค่ว่าใกล้จะแก่ไง
นี่ดู ลูกนี้
ได้เก็บได้ เก็บได้หมดอะทุกลูกอะ นั่นอะลูกบนหัวเก็บได้ เก็บไปสักสองลูกว่ะ ลูกนั้นอะแก่แล้ว โหเนี่ยทรงมันคล้ายๆน้ำเต้าแล้วนะเนี่ย
แก่แล้วมันจะเหนียว
แก่แล้วเหนียว เฮ้ยไอ้นี่มัน ชอบของแก่ๆนี่หว่า <laughs> ฮะ
เออ
นี่มันชอบของแก่เหรอ
เฮ้ยนนยังอยู่
เอาสักแก่ลูกหนึ่งอ่อนลูกหนึ่งอ่ะ
โอ้ยอยู่บนโน้นดิลูกนี้แก่แล้ว
ใช้ได้
เอออยู่ไกลเกิน
อยู่ไกลเกิน กระชากลงมาเลย
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ขึ้นมาเตี้ยง
โอ้โห
อ้า
<laughs> หาอะไร ดึงลงมาไหม เอาอ่อนสักลูกแก่สักลูกปะ
ลงนี้
จะได้ดูรสชาติมันต่างกันปะ
ลงนี้ปะ
ได้หมดละเนี่ยลูกนี้ก็ได้เนี่ย
ไหน
เนี่ยลูกนี้แก่กว่า เนี่ยแล้วลูกแบบเนี้ยนะไม่ต้องปอกเปลือกเลย ปกติมันต้องปอกเปลือกออกใช่ปะ
อืม
เนี่ยไม่ต้องปอกหักเลย หักเลยหักไม่แบบนโบละข้อไทย อ๋อโอเค นั่นแหละ
ดังแก๊ก
มันต้องดังกึบอะถึงจะใช่ ถ้าดังอ้วยนี่ไม่ใช่นะ
สะดุดต่อ
สะดุดต่อ ดีนะไม่สะดุดรักเนี่ย
อืม
เฮ้ย
พูดเกินไป
เฮ้ ย นี่ มีทั้งฟักทอง ว่าเลยนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
บ้า
<laughs> ฮะ เฮ้ยได้ยินอยู่
อ๋อเอากลับไปขายไง
เอากลับไปขาย
ขายแม่
<laughs> ขายให้แม่โอ้นี่มันแผนสุกเว้ย ไม่ใช่แบกกลับไปให้แม่แล้ว
โอ้หนักด้วย
<laughs> แม่มีตังค์เยอะเนาะ
หนักประมาณ 10 โลได้มั้ง
เอากลับไปขายให้แม่นะทุกคน <laughs> เอาไว้ซื้ออะไรกิน
ฮะ
เอาไว้ซื้ออะไรกิน
ซื้อ
ซื้อของที่
นม
ซื้อนมซื้อของที่ต้องใช้ใช่ไหม
ใช่ ซื้อพวกนมพวกขนม
โอเครู้เรื่อง มันก็ไม่หนักมากนะลูกหนึ่งก็ประมาณ2 กิโล
บาว10 โลเนี่ย
น่าจะถึง10 โล
ได้นั่นแน่
ได้เหรอสลับกันแบกไหม ของผมเบา เบากว่าของผมเบาเลี้ยวเลย ทุกคน ไม่หนักมากประมาณสัก20 กิโลเนี่ยแน่ๆแหละ20 กิโลกรัมเนี่ยถึง ของผมเนี่ย ที่เพื่อนผมแบกก็ประมาณสัก10 กิโลเนี่ยได้นะตองนะ
ได้
ลูกหนึ่งเนี่ยประมาณสัก2 กิโลกว่าๆได้
อืม
ก็ เขาบอกว่าเขาจะเอาไปขายกับแม่นะครับ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
ไม่รู้จะขายได้ไหมครับ
ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่านะมันต้องลุ้นอีกทีนะ ถ้าขายไปความจริงแล้วเจตนาเนี่ยคือ แบกไปให้แม่นะครับกินนะ แต่ จะเอาไปขาย
ยอกยอก
หยอกหยอกนะหยอกหยอก แต่ถ้าได้ก็ดีนะ
ดี
เดี๋ยว <laughs> เออนะ เพื่อนผมนี่น่าสงสารนะทุกคน ได้ตังค์วันละ20เนี่ยเหมือนกับไปโรงเรียนเลย
หนักกว่าเด็กอนุบาลอีก
หนักกว่าเด็กอนุบาลนะแม่ให้ตังค์ไป <laughs> แม่ให้ตังค์ใช้วันละ20นะครับนะไม่พอใช้นะ นี่
หารายได้เสริม
หารายได้เสริมนะครับนะ แบกฟักทองไปให้แม่นะ เผื่อแม่ใจดีนะครับ <laughs> ก็ ปกติแล้วเขาก็มีงานทำนะครับทุกคนประจำนะ เพื่อนผมเนี่ยช่วยงานที่บ้านนะครับทุกคนแต่ผมไม่ขอบอกนะครับว่าเป็นงานอะไรนะแต่เป็นงานที่
เกาะ งานเกาะ
บ้านนะครับเป็น งานครอบครัวนะที่ได้ตังค์ประจำอยู่แล้วนะครับนะ
งานเกาะ
ช่วย
เกาะแม่กิน
ใช่ <laughs> ก็แม่กินนะครับงานเกาะแม่กินครับเลย จริงแล้วมันไม่ใช่เกาะแม่กินนะครับทุกคนมันก็มีรายได้ประจำอยู่แล้วนะครับ ที่ เป็นเงินนะเป็นธุรกิจทางครอบครัวนะครับที่ทำอยู่นะ
ไม่เกาะแม่ก็เกาะพ่อแล้ววะ
หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่า เป็นคนเลื่อยเปื่อยไปทั่วนะครับแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับทุกคน มีงานทำประจำนะครับช่วยพ่อกับแม่นะครับ
จริงแล้วมันยิ่งกว่านั้นอีกครับ
ถ้าไม่มีเพื่อนผมเนี่ยอยู่ช่วยงานที่บ้านนะ ว่าธุรกิจนี้ก็น่าจะ ไม่เจ๊งหรอกแต่ก็มันไม่เท่ากับทำเองนะครับถ้าทำเองเนี่ยคือแบบว่า ได้เงินเยอะกว่านะแล้วก็ไม่เหนื่อยพ่อกับแม่ด้วยนะครับ คือเป็นลูกที่กตัญญูมากๆครับผม ฮะ
เป็นดิ
<laughs> เป็นเหรอ
โธ่
โอ้โถ ดูถูกกันเกินไป
รุ่นนี้ละ โอ้ยรุ่นนี้แล้ว
รุ่นนี้แล้ว โอเคนะ
ได้วะ
โอเคนะ
ฮะ
โอเคนะ
น่าจะนะ
น่าจะนะใช่ไหม โอ้พวบโอ้โห
โอ้โห
สุดยอด
คล่องแคล่ว เว้ย
<laughs> ไอ้สองเป็นเปล่า
ได้อยู่
ได้อยู่โอเครู้เรื่อง ทุกคนดู ว่าน่าจะตามเขาไม่ทันแล้วแหละตอง น่าจะตามไม่ทันเพราะว่ามันของหนักครับ
โอ้
ก็เราเดินมาถึงก็นั่งพักกันอีกกว่าจะเตรียมตัวกันอีก เขาน่าจะถึง ไหนกันละ
ได้ถึงศาลเจ้า
น่าจะถึงศาลเจ้าเลยแหละศาลเจ้าพ่อนะ
นะ
ก็ไม่ถึง
ฮะ
น่าจะถึงประมาณคอกวัว ที่มีที่กั้นอ่ะ
อ๋อ
แต่ ตามไม่ทันยังไงก็ตามไม่ทัน เพราะว่ามันระยะทางมันไกลนะครับทุกคน
เดินมานานแล้วเนี่ย ในรอบ10 ปีเพิ่งเดินครั้งแรกอะ
รอบ10 ปีเพิ่งเดินคำแรก ไม่ได้เดินนานใช่ไหม
นานละ
เป็นข้ออ้างหรือเปล่า
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะโอเคนะ
พอไม่ได้ทำไรที่ฝั่งนี้นะ
<laughs>
อันนี้มาเที่ยวเฉย
อันนี้มาเที่ยวเฉยๆนะทุกคนแค่เซิร์ฟๆใช่ไหม
อยากรื้อฟื้นอดีตนี่
เซิร์ฟๆยังไม่รื้อฟื้นอดีต
อยากรื้อฟื้นอดีต
อ๋อโอเครู้เรื่อง
แต่ก่อนก็อยู่กับป้าอยู่กับเขา
อยากเกิดก็เปิดมา
อืม
นะใครที่อยากเกิดก็เปิดมานะครับ
จัดไป
ฮะ
อืม
ฮะ
ก็มาดิครับ
<laughs> ก็มาดีครับนะครับนะ โห คนที่นี่อยากลองของนะทุกคน
ได้เดินแน่
ได้เดินแน่ โอ้ย ไม่ไหวตอง
หือ
ไม่ไหว พักก่อนได้ปะ
ไม่ได้
ผมยอมแพ้แล้วแหละ <laughs> ผมไม่สู้แล้ว ผมยอมแพ้
เดินเรื่อยๆไม่รีบ
เริ่มเหนื่อยแล้วทุกคน
เออแบกเมื่อกี้ไม่หนักนะแต่มันยิ่งไกลยิ่งหนักนะ
มีใจยิ่งหนัก
เออ
โอ้โหเดินมายังไม่ถึง500 เมตรเลยหนักแล้ว
เฮ้ยประมาณ1,000 เมตรแล้วมั้ง เรียนไม่แวะเหรอ
แวะข้างหน้า
ฮะ
แวะข้างหน้าข้างหน้า
ทางไหนวะ
ตรงที่มีร่มไม้อะ
ฮะ
ตรงที่มีร่มไม้ ตรงนี้ไม่มีร่มไม้ ไหวเปล่า
ไหว
ไม่ไหวก็บอกด้วย
ไม่ไหวก็ต้องช่วยละ
ไม่ไหวอย่าฝืน เดี๋ยวเป็นลมด้วย ไม่ไหวก็บอก ร้อน เดี๋ยวรอเพื่อนผมก่อนนะครับทุกคน เดินตามผมไม่ทันนะ เป็นไงเพื่อน
โอ้ยเหนื่อยเอาเรื่องอยู่ครับ
หา
เหนื่อยเอาเรื่องอยู่
เอาเรื่อง
ว่า
<laughs> เหมือนจะหอบใช่ไหม
หอบแล้ว
หอบแล้ว โอ้โหสู้ๆนะครับ
ไงต้องกลับบ้าน
ชิวๆใช่ไหม
ชิวๆอยู่
ไหนชูสองนิ้วดู
ฮะ
โอ้โหรู้เรื่องครับ
พอ
ยังไงก็ไปถึง
ถึง
ถ้าใจสู้ยังไงก็ไปถึง
ต้องมีกำลังด้วยครับ
เราต้องมีกำลัง <laughs> ฮะ
ไปได้ใจไม่ได้ครับ
ไปแต่ใจไม่ได้เฮ้ยไหนตอนแรกบอกไปแต่ใจ <laughs>
ตรงนี้ต้องมีกำลังครับ
อ๋อนี่มันคือต้องมีกำลังด้วย โอเคประมาณนั้นครับผม <laughs> คือพื้นที่เรียบๆเนี่ยเราจะเดินง่ายกว่านะ เดินแบบไม่เหนื่อยนะครับทุกคน เหนื่อยก็พักนะครับคุณตอง
ก็ต้องพักครับ
เหนื่อยก็พักนะแต่ถ้าเขาไม่รักก็พอนะครับทุกคน <laughs> ฮะ เหนื่อยก็พักนะครับ
พักดีครับ
แต่ถ้าเขาไม่รักก็พอนะ
แล้วได้ครับ
อย่าไปฝืนธรรมชาตินะครับทุกคนนะ น้ำเนี่ยมันจะไหลขึ้นภูเขาไม่ได้นะครับมันต้องไหลจากภูเขาลงมานะ ก็ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวขอนั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับ พร้อมเมื่อไหร่ก็บอกเด้อ
รู้เรื่อง
มา ไอ้นี่ มันจะไหลขึ้นหัว
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น <laughs> ต่อ ไหวเปล่า
ไหวดิ
ไม่ไหวอย่าฝืน
ไม่ฝืนแล้วจะนอนนี่เหรอ
โอ้โห ก็ผมเนี่ยจะไม่เดินนำหน้าไปก่อนนะทุกคนยังไงก็ต้องรอกันนะครับ คือมาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันนะครับ แต่ถ้ามีคนอื่นมาด้วยเนี่ย ก็ปล่อยแบบ กลับไปมีเพื่อนนะดีกว่า แต่มาแค่สองคนเนี่ยคือยังไงก็ต้องรอกันนะครับ ถ้าผมไม่รอเนี่ยเท่ากับผมเห็นแก่ตัวแล้วนะครับทุกคน นะ คือ วันหลังเนี่ยถ้าผมจะชวนใครมาก็มาไม่เขาไม่มากับผมนะครับนะ ก็ มาแค่สองคนนะครับตอนขามานะมาด้วยกันก็ไปด้วยกันนะครับ ถ้าไม่มีธุระไปทำอย่างอื่นต่อนะ เดี๋ยวนั่งพักอีกสัก5 นาทีนะครับทุกคนแล้วก็ค่อยเดินทางต่อนะ
เดินทาง
สู้ไหม สู้ไหม
สู้ สู้ครับ
แลบลิ้นนะ <laughs> ไอเดช พูดอะไรก็เชื่อไปหมด
ฮะ
<laughs> นี่นั่งพักอีกทีนู่นเลยนะ ไอ้ที่มีที่กั้นนะที่มีท่อนไม้อยู่อะ
เดินเรื่อยๆ
เดินเรื่อยๆนะครับเดิน คืออย่าไปฝืนร่างกายนะครับทุกคน รู้ว่าร่างกายไหวแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับถ้าฝืนเนี่ยคือ เราอาจจะเป็นลมหรือว่าช็อกขึ้นมาได้นะ อย่าไปฝืนร่างกายตัวเองนะครับ ถ้าพูดตามตรงแล้วอย่าไปฝืนธรรมชาตินะครับ นะ โอ้
ว่า
ใช้เวลาจากตรงนู้นเดินมาตรงเนี้ย เกือบชั่วโมงอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ คือเราก็เดินแบบไม่พัก
ก็มันขึ้นเข้าไง
แต่เราเดินเรื่อยๆนะเดินแบบไม่พักแต่เดินเรื่อยๆถึงบนยอดเขาตรงนู้นน่าจะเย็น น่าจะตามเขาไม่ทันแล้วแล้วก็น่าจะเดินกลับไปแล้วครึ่งทาง ทุกคน ตอนนี้ก็ถึงที่แล้วนะครับ โอ้บอกเลยนะครับว่า เหนื่อยมากนะครับแล้วก็เย็นแล้วนะครับตอนนี้
พวกมันนี่มันใส่อย่างเงี้ยนะอาจารย์
ใส่อะไร
นี่ไงตัวนั้นอะ
ไม่รู้
ตัวที่อาจารย์ก็ใส่
โอ้โห
แล้วก็อะไรมั้ง
15:15 นะครับ ก็ตามนะครับปลาซอยแล้วก็พลันใหญ่นะครับลุงชัยเนี่ยโอ้โหเดินไวมากตามไม่ทันแล้ว เขาคือเขาเดินไว คือเดี๋ยวผมจะขอตัวกลับบ้านแล้วนะครับเพราะว่าต้องเดินทางอีกไกลนะ
เดี๋ยวมันจะมืด
ก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกผมสองคนด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ โชคดีทุกคนครับ
บ๊ายบาย